วันนี้แหม่มพาเรามาเลี้ยงอาหารที่โรงแรมขึ้นชื่อแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นโรงแรมขึ้นชื่อของที่นี่ เขาก็จะกินกับใบตองอย่างนี้นะคะ แล้วก็กินกับมือนะ จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกันทุกโรงแรมเลยนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟแกง ให้เรา ใดๆนะ เหมือนแบบประมาณแบบบุฟเฟ่อะค่ะ เติมไม่อั้น จ่ายรอบเดียวเติมไม่อั้น ก็จะมีแกงพวกซุปเลนทิล อันนี้ซุปเลนทิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก กระเจี๊ยบเขียว เสิร์ฟมากเสิร์ฟน้อยไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าเราเติมได้ไม่อั้น ในมือของแหม่มก็จะ เป็น กะหล่ำดอกอะค่ะ โกบิมันจูเรียน สักอย่างหนึ่งประมาณนี้ แต่อาหารเขาอร่อยมาก เขาจะเสิร์ฟมาเป็นเซตอย่างนี้เลย ซุปเลนทิล ลาซัม โยเกิร์ต buttermilk ของหวาน นะคะ ปาปัด ปาปัดทำจาก ถั่ว แล้วก็นำไปทอดนะคะ ที่เป็นแผ่นๆ นี่นะคะ ที่เป็นแผ่นๆ ทุกคนไฮไลท์อยู่ที่นี่นะคะ เนยใส เขาก็จะเอามาราดข้าวนะคะ โอ๊ย ละมุนมากเลย มันละมุนไม่ไหวแล้วนะคะ มันหอม กลิ่นมันหอมตีขึ้นปาก ตีขึ้นจมูก มันละมุนละมุนนะคะ เขาก็คงจะใช้เนยใสแบบคุณภาพดี อันนี้ก็จะที่เป็นผงๆนี้คือน้ำพริกที่ทำจากถั่วนะคะ มันก็จะมีหลายถั่วนะ
Yes.
อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นถั่ว
Just a selfie? No. South Indian food.
ลูกไก่สี ดำนะคะ
South Indian food. This is the powder, pickle,
อันนี้แหม่มเขาก็จะ
and vegetable dry.
อธิบายว่ามีอะไรบ้าง
And this is a potato fry, dal, gobi Manchurian, papad, rice with ghee, then dessert, sweet, payasam, curd, buttermilk, rasam, and again one more dal.
Yeah.
This is a typical South Indian food, what you're enjoying.
Yeah, that's good.
ถึงเวลากินแล้วนะคะ กินจนแบบอิ่มจนตะแคงไม่ได้นะคะ มันจะไหลออกเนาะ อิ่มมาก เนลินนี้แบบเติม3รอบไม่ไหวนะคะ เนลินแบบนางกินเยอะมาก คือแบบ ติดใจข้าวเนยใสมากนะ แล้วก็ทุกแกงทุกเมนูคือแบบ คือดีงามไปหมดเข้ากันลงตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ กินกับมือนี้มันได้ใจถึงใจจริงๆเลยนะ เนาะ นี่ลีลาเนลิน นี่ ฟ้าบ